น้องครับน้องครับ
มีปัญหาอะไรไหมครับ
ไอ้พวกเครื่องมือช่างที่เขาบอกว่ามอเตอร์มีแปรงถ่านกับมอเตอร์ไร้แปรงถ่านมันต่างกันยังไง
อืม ในฐานะที่ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเครื่องมือช่างเนี่ย เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆเลยครับ มอเตอร์แบบมีแปรงถ่านหรือ brush motor ทำงานด้วยการใช้แปรงถ่านที่สัมผัสกับคอมพิวเตอร์ ส่งกระแสไฟฟ้าไปที่แกนหมุน ทำให้มอเตอร์เกิดการหมุน ด้วยการสัมผัสและเสียดสีกันของแปรงถ่านนี้เอง ทำให้มอเตอร์ชนิดนี้อาจจะสึกหรอได้ไว แต่ก็ซ่อมแซมและบำรุงรักษาได้ง่ายเช่นเดียวกัน เพราะไม่มีความซับซ้อนและมีราคาถูก ส่วนมอเตอร์ไร้แปรงถ่านหรือ brushless motor นั้น สังเกตง่ายๆ คือที่ตัวเครื่องจะมีสัญลักษณ์ brushless หรือ บี แอล motor ติดอยู่ที่ตัวเครื่อง ส่วนการทำงานอธิบายให้ฟังง่ายๆเลยก็คือ จะใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ในการควบคุมการหมุนแทนการใช้แปรงถ่าน มอเตอร์ประเภทนี้ให้แรงบิดที่สูงและเสถียรกว่าแบบมีแปรงถ่าน น้ำหนักเบา สึกหรอน้อย เพราะไม่มีการเสียดสี แต่การซ่อมแซมและบำรุงรักษาก็ทำได้ยุ่งยากและแพงกว่า เพราะแผงวงจรมีความซับซ้อน และยังมีเรื่องความแตกต่างของมอเตอร์ทั้งสองแบบนี้นะครับ คือเรื่องเสียงและประกายไฟ โดยมอเตอร์แปรงถ่านจะมีประกายไฟที่ตัวมอเตอร์ที่เกิดจากการเสียดสี ส่วนมอเตอร์แบบไร้แปรงถ่านจะไม่มีประกายไฟ ส่วนเรื่องเสียงเนี่ยเดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบให้ฟังกันชัดๆเลยนะครับ จะเห็นได้ว่ามอเตอร์ทั้งสองแบบนี้มีความแตกต่างยังไงก็เลือกซื้อให้เหมาะสมกับการใช้งานและงบประมาณที่เรามีครับ และพี่สามารถเลือกซื้อเลือกช็อปเครื่องมือช่างไร้สาย ทั้งแบบมีแปรงถ่านและไร้แปรงถ่าน รวมไปถึงเครื่องมือช่างทุกประเภท ที่มีคุณภาพจากหลากหลายแบรนด์ชั้นนำได้ที่ไทยวัสดุทุกสาขา เพราะที่ไทยวัสดุของเราครบเรื่องบ้านถูกและดี แล้วคุณล่ะครับ มีปัญหาอะไรไหมครับ